โอเค ตอนนี้เรามาฝากของเรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับ ฝากของแล้วมื้อนี้สามจุดเนาะ สามจุดเพราะว่านั่ง นั่งท่าออเดอร์อยู่ บัดนี้สามจุดแล้วปั๊บแล้วมีออเดอร์มาอีกแล้วมื้อนี้ออเดอร์มาอีกสองจุดนี่กลับไปเอาของอีกแล้วไปเอาของไปฝากอีกอีก อีกหนึ่งบริษัทอยู่ไกล อยู่ไกลออฟฟิศพุ่นแหละ เนาะ นี่แหละจะว่า คันอยู่ คันอยู่แล้วก็มีแต่ยอดออนไลน์เต็มไปหมดส่งของออนไลน์ แต่คันบ่อยู่แล้วก็ มียอดออฟไลน์คือเขาลงพื้นที่เนาะเราไปเปิด ตลาดแต่ละจุดแต่ละจุดอันนี้ ปกติเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะบ่ได้ว่างแต่ว่าคิวเขาจองมาแล้วสินะ พอจองมาแล้วปึ๊บแล้วก็ ฮอดมื้อมันแล้วบัดนี้เปลี่ยนคิวสินะฮอดมื้อมันแล้วติดติดแบบธุระด่วนจังซี่นะ ฮอดมื้อมันแล้วก็ติดธุระด่วน ก็เลยว่า บ่ได้ออกไปไสเสาร์อาทิตย์นี้ เนาะแต่ว่าได้จัดของออนไลน์แล้วกับได้เฮ็ดบัญชี บริษัทลงยอดกับทีมงานต่างๆนะฮะแล้วหมดเลย แต่ว่าพูดบัดนี้ พูดบัดนี้ก็คือ มื้อวันอังคาร วันอังคารสิมานี่ก็คือ มีคิวสารวันนะบัดนี้สารวันโอ้อังคารพุธพฤหัสพุ่นติ เนาะ อาจจะเสาร์อาทิตย์รอบเสาร์อาทิตย์สิมานี่อาจไปเซกองอีก เนาะไปจุดอยู่เซกอง แล้วก็ เบิ่งคันอัตตปือบ่ปิดแขวงกะเพราะว่าปิดแขวงโควิดนะ ถ้าบ่ปิดแขวงก็สิได้ไปอัตตปืออีก ไปอัตตปือเนาะไปซอยทีมงานอัตตปือตอนนี้ให้อ่าเพิ่นฝึกขายเพิ่นใส่ ความรู้ความสามารถของตัวเองเต็มที่ก่อน คือว่าแหละธุรกิจเนาะถ้าผู้ใดมีแววเป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาจะมี วิญญาณนักธุรกิจในตัวเองเนาะ การเป็นนักธุรกิจนี่ให้เข้าใจว่าทำอีที่เฮาเริ่มนี่ขายของให้ได้ อย่าฝ่าไปคิดอย่างอื่น ข้าพเจ้าเห็นหลายๆคนเนาะที่เฮ็ดธุรกิจเครือข่ายนี่นะไปสมัครธุรกิจเครือข่ายอยู่ต่างประเทศมา โดยเฉพาะแม่นบริษัทมาจากประเทศไทยนี่แหละข้างๆประเทศเรานี่เพราะว่าเฮาก็เรียนรู้จากจากทางนั้นมาเนาะ ก็คือ เข้ามาแล้ว อยากแต่ได้เงินอย่างเดียว สมัครมาแล้วรวยว่าซั่นเดะ สมัครมาอยากได้เงินอย่างเดียวแล้วก็ ไล่ล่าแต่สิขยายสมาชิก แล้วก็รวยว่าซั่นเดะให้เข้าใจเลยว่ามัน การเฮ็ดธุรกิจอันดับแรกเนาะ เฮาสิขยายสมาชิกก็คือสาขานี่แหละ ต่างแต่ว่าคันสิเฮ็ดธุรกิจคือสมัยก่อนนี่เอิ้นว่าธุรกิจขนาดใหญ่เนาะ เวลาเฮาจะขยายสาขาใดหนึ่งมันต้องใช้ทุนหลายหั้นนะ แต่ว่ายุคนี้นี่คือเอิ้นว่า สาขาสมัยก่อนๆนี่แม่นต้องมีอาคารสถานที่แม่นบ่ล่ะ สิเป็นนักธุรกิจได้จะต้องมีอาคารสถานที่เช่าตึกเช่าห้องเช่าหยังนี่ อันนี้คือสมัยก่อนเนาะ แต่ว่าพอสมัยเดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนไปเนาะ ยิ่งยุคโควิดนี่แหละธุรกิจมันเป็นแบบหาเงินทางโทรศัพท์มือถือ ฉะนั้น สาขาก็คือ ปัจจุบันนี่สาขาอยู่บนอากาศ สาขาอยู่ในโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้นะ เออ ผู้ใดมีโทรศัพท์มือถือ ลิ้นเน็ตลิ้นหยังได้ Facebook YouTube ได้ ก็สามารถเป็น เป็นสาขาได้ เห็นบ่ ฉะนั้นสาขามันอยู่ในโทรศัพท์มือถือ บัดนี้โทรศัพท์มือถือมันอยู่นำคน สาขามันอยู่นำคน บ่จำเป็นต้องไปเช่าตึกเช่าอาคารหยังต่างๆ ฉะนั้น ผู้ใดก็เฮ็ดธุรกิจได้ เนาะ บัดนี้ หลักการในการเฮ็ดธุรกิจก่อนเจ้าสิไปขยายสาขาได้เนาะ เจ้าต้องกลายเป็นสำนักงานใหญ่ก่อน คือตัวเจ้านี่ต้องเป็นหลักเป็นเอกเป็นโทเด้ เจ้าต้องเป็นสำนักงานใหญ่ เจ้าต้องเป็นคำว่าธุรกิจ เจ้าเจ้าต้องน่าเชื่อถือ เจ้าต้องขายได้ เจ้าต้องแบบสามารถสอนงานสาขาเจ้าได้ตัว เออเฮาสิไปขยายสาขาอื่นให้ให้เติบโตยิ่งใหญ่ สำนักงานใหญ่ที่เฮามีคุมื้อนี้เฮาเฮาเติบโตยิ่งใหญ่หรือยัง ตัวท่านเองอะท่านขายได้หรือยัง เนาะขายได้นี่แล้วก็ขายสินค้าได้แต่ท่านมีกำไรหรือยัง ที่ที่ท่านจะไปสอนไปแนะนำให้ความรู้ให้เทคนิควิชาต่างๆ ที่จะให้สาขาแต่ละสาขาของท่านนี่สร้างกำไรเข้ากระเป๋าเขา อันดับแรกให้เข้าใจเลยว่าบ่แม่นว่าสิมีแต่หาแต่สมาชิกหลายล้าสมาชิกหลายล้าแล้วก็หยุด เจ้าเองก็เซยถ่าแต่หลายล้าอย่างเดียว เออ ตัวเองยอดขายก็บ่มี บรรยากาศ ในตัวเองก็บ่มีบรรยากาศทางออนไลน์ตัวเองก็บ่มีที่จะให้คนอื่นเชื่อถือ บ่สำคัญคือ ทุกๆสาขาเขาจะเบิ่งสำนักงานใหญ่เป็นหลักเนาะ ให้จำตรงนี้ก่อน ตัวท่านนี่จะไปขยายสมาชิก ถ้าเขาก็เบิ่งตัวท่านเป็นหลักว่าท่านมีวิธีจั่งใด ที่จะเฮ็ดให้คนเขามาหา ท่านมีวิธีจั่งใดที่จะขายสินค้า เพราะว่าทุกคนเขามาแล้ว เขาจะมาเป็นสาขาของท่าน เขามาเป็นสาขาเขาต้องขาย แต่ถ้าว่าตัวท่านสมัครมา ในในระบบเครือข่าย สมัครมาแล้วก็นั่งซื่อๆแล้วก็บ่ขายบ่หยังแล้วก็อยู่ซื่อๆกำไรบ่มี เวลาไปแนะนำผู้อื่นเจ้าสิบอกว่ามาขายได้กำไรกำไร เขาก็สิมาก็ตอนทำอิฐแต่ แต่ทุกคนมาแล้วก็สุดท้ายมาก็มานั่งหาคนอย่างเดียวเหมือนกัน แล้วคนมันสิมีจักคนที่เฮ็ดนำเฮาหั้นนะจริงจัง เพราะว่าเขามองว่า มันเป็นการไล่ล่าคนซื่อๆเด้เขาขี้คร้านเว้าคนส่วนหลายขี้คร้านเว้าขี้คร้านสนใจขี้คร้านมาไล่ล่าขี้คร้านเว้านำคนนะขี้คร้านบางคนก็บ่อยากสมัครเขาบ่อยากเว้าบ่อยากว่าเหมือนไปไล่ล่าเขามาเป็นเครือข่ายเจ้าของเจ้าของได้เงินค่านายหน้าสินะมันเฮ็ดให้คนเขาบ่อยากเฮ็ดแต่ว่าถ้าสังเกตเบิ่งแล้วเครือข่ายของเฮานี่ที่เฮาเฮ็ดมานี่ส่วนหลายนี่คนที่มั่นคงที่สุดคือที่เขาเข้ามาปึ๊บแล้วเขาขายเข้ามาแล้วเขาขายขายแล้วก็ได้กำไรเนาะเข้ามาแล้วก็ขายขายได้กำไรพอเขาได้กำไรต่างๆแล้วสินะเนาะพอเขาได้กำไรแล้วสิเขาก็ไปบอกต่อได้กำไรเขาก็ไปบอกต่อแล้วก็เห็นเงินจริงๆมีเงินเข้ากระเป๋าจริงๆเขาพอใจจริงๆเห็นนะเขาแฮปปี้จริงๆแล้วเขาก็ไปบอกต่อในความที่เขาพอใจแต่เขาแฮปปี้นั่นแล้วก็คนแต่คนเขาก็อยากได้เหมือนกันเขาก็เดินมาในทิศทางเดียวกันเห็นบ่ทีมงานของแต่ละคนที่เขาอยู่ได้กับบริษัทเฮาคุมื้อนี้เขาอยู่ได้จากการขายเองแล้วก็บอกต่อบอกต่อก็บ่แม่นว่าสิไปไล่ล่าสมาชิกมาสมัครขายหมดเด้บ่แม่นนั่นเด้คือเขาสมัครมาแล้วเขาขายเขาขายได้เขตได้ที่ว่าตัวเองนี่ส่งสินค้าได้บ่ต้องหาสมาชิกเนาะบ่บ่ต้องหาตัวแทนขายนะเขาสิเป็นสมาชิกซื้อก็ได้บ่เป็นหยังเนาะเออหรืออาจจะมาซื้อนำเฮาโดยตรงก็แล้วแต่เออหลักการเฮานี่เวลาขยายสมาชิกต่างๆขยายเครือข่ายเฮานี่เนาะใช้หลักการเดียวกันกับการขยายเสาโทรศัพท์มือถือเนาะเสาโทรศัพท์ที่นี่เสาทางข้างนี่แนวฝั่งซ้ายมือนี่นี่แหละเห็นเสาก็เลยบอกเสาต่อหลักการเดียวกันกับเสาโทรศัพท์มือถือถ้าว่าท่านมีเสาหนึ่งเสาแล้วท่านเป็นตัวเสาหลักแล้วนะถ้าว่าท่านสามารถส่งสัญญาณได้เนาะแล้วก็แถวได้รับสัญญาณของท่านได้ท่านก็บ่จำเป็นต้องต้องตั้งเสาเพิ่มบ่ต้องขยายเสาเพิ่มให้ท่านไปขยายเสาบอนที่บอนที่แบบสัญญาณมันหลุดไปแล้วจังรับสร้างเสารับแล้วก็เสาส่งต่อเหมือนกันเนาะเวลาเราเป็นขยายขยายสมาชิกหรือว่าขยายตัวแทนเราบ่ต้องไล่ล่าผู้คนบ่ต้องไปไล่ล่าผู้คนบ่ต้องไล่ล่าอิหยังเนาะให้ทุกท่านนี่สมัครมาแล้วขายเองก่อนสมัครมาแล้วขายเองขายเองบ่นั้นท่านส่งสินค้าได้ติดต่อส่งกันได้ท่านบ่ต้องหาตัวแทนบ่ต้องหาสมาชิกจำเด้อบ่ต้องหาตัวแทนบ่ต้องหาสมาชิกท่านขายเองส่งเองคนเดียวบ่อนใดที่ว่าเออบ่เบิ่งแล้วว่าเออมันมันไกลเด้อนี่มันส่งยากเด้อนี่เออเฮาส่งบ่ไหวเด้อนี่เฮาจงคอยหาสมาชิกมาขายมาส่งเฮาก็จังคอยได้เปอร์เซ็นต์หรือว่าได้รายได้จากเครือข่ายตัวแทนสาขาต่ออันนี้คือวิธีการขยายง่ายๆสั้นๆเนาะโอเคเดี๋ยวจะเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้เดี๋ยวให้ข้อมูลประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ข้าพเจ้าธงชัยปีศาจเพชรเมืองลาวขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกๆท่าน